สวัสดีครับ กราบทักทายสบายดี สวัสดีครับ พี่น้องกราบทักทายสบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวนุพี่น้องพบหน้าพบตากันเช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้วเนาะมื้อนี้ก็มีเรื่องราวพี่น้องมาบอกมากล่าวคือเก่าเนาะหลังจากที่มื้อนี้เนาะครับพี่น้องถือว่าอ่าเป็นข่าวดังของประเทศลาวพี่น้องแบบว่าโอ้โหแบบหลายๆคนเนาะพี่น้องก็รู้สึกแบบตกใจหั้นแหละในเหตุการณ์แบบนี้เนาะก็ค่อนข้างว่าคนลาวพี่น้องหลายๆคนเนาะที่ว่าเห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็บ่อยากไปเที่ยวบุญแล้วเนาะเพราะว่าอ่าก็คือเนาะครับพี่น้องบุญนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะซึ่งว่าในแต่ละปีเนาะครับเพิ่นจะจัดขึ้นอ่าในเดือนสิบสองเพ็ญอาจจะตรงกับบุญอันนั้นลอยกระทงทางประเทศไทยเนาะพี่น้องก็คือมีนะพี่น้องผู้เสียหายอ่าผู้เสียหายก็คนแถวบ้านบ่าวนุนี่แหละพี่น้องคนเมืองคงคือกันเนาะแต่ก็หลายหลายคนอยู่พี่น้องมีสามคนเนาะที่ว่าถูกโจรพี่น้องอ่าหรือว่ามิจฉาชีพเนาะพี่น้องอ่ามิจฉาชีพเพิ่นลักทรัพย์หั้นแหละซึ่งมาถูกแหกกระเป๋าในมื้อบุญธาตุหลวงพี่น้องในวันที่ยี่สิบหกอ่าพฤศจิกายนนี้เนาะก็คือเป็นมื้อวานนี้เนาะพี่น้องมื้อวันที่ยี่สิบหกแต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายเนาะบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เกิดอะไรขึ้นเนาะก็คือทางเฟซของประเทศลาวพี่น้องเพิ่นได้ให้ข้อมูลไว้ดังนี้เนาะเพิ่นว่าแหกและลักกระเป๋าบุญธาตุหลวงเนาะครับในวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนเนาะปีสองพันยี่สิบสามเป็นคืนเวียนเทียนคืนดังกล่าวมีปรากฏการณ์ย่อท้อเกิดขึ้นสี่เรื่องในนี้แหกกระเป๋าสามเรื่องและลักทรัพย์หนึ่งเรื่องเนาะครับ หนึ่ง เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบโมงเนาะ ผู้หญิงอายุห้าสิบสามปี บ้านบึงกลาง เมืองคงเซโดน แขวงสาละวันพี่น้อง บ้านบ่าวนุเองเนาะนี่ ไล่มาเที่ยวบุญ อ่า ธาตุหลวงกับหลานชาย พอย่างมาฮอดหน้าสภาแห่งชาติ อ่า จะจกเงินจ่ายค่าสินไหมก็พบว่า กระเป๋าของผู้เกี่ยว มีคมแหกหนึ่งคืบเนาะครับ ผลเสียหาย เงินสี่ล้านสามแสนกีบเนาะครับ ประมาณ สามพัน พี่น้อง เออ ประมาณ สี่พัน ห้าพัน พู้นแหละ สี่ล้านปลายเนาะ แล้วก็เงินบาท เจ็ดพันสามร้อย บาท คำรูปพรรณเนาะครับ หนัก อ่า น้ำหนัก สอง บาทเนาะครับ และติ๊บเงินกีบสองอันเนาะ เป็นของเก่าแก่ รายที่สองเนาะพี่น้อง รายที่สองคือในเวลา สิบเจ็ดโมงสามสิบ คือกันเนาะ อายุประมาณ สี่สิบสอง ปี บ้านหนองพญาเนาะ เมืองไชยธานี ไล่มาเที่ยวบุญธาตุหลวงกับครอบครัว พอ อ่า ย่างมาฮอดหน้าสภาแห่งชาติและ มาซื้อเครื่องอยู่หน้าร้านผ้าไหม กำลังจกเงินจ่ายพบว่ากระเป๋า ถูกของมีคมแหก ยาวประมาณ เอ่อ คืบหนึ่งพี่น้อง ผลเสียหาย ห้าแสนกีบเนาะพี่น้อง ถือว่าคนนี้เสียบ่หลายเนาะ ห้าแสนกะ หนึ่งพัน บาท อ่า รายที่สามพี่น้อง เวลาประมาณ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ โมงเนาะครับ ผู้หญิงอายุ ห้าสิบหก ปี บ้านโพนปะเป้า เมืองศรีสัตนาก นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ ไล่แห่ปราสาทผึ้งไปที่กรมเรียนพระธาตุหลวง จากนั้น อ่า ได้ขึ้นไปไหว้พระธาตุไต้ธูปเทียนอยู่ทางเทิง ไล่วางกระเป๋าภายหลังไหว้พระธาตุแล้วพบว่า บ่เห็นกระเป๋าผลเสียหายเงินแปดล้านกีบ โทรศัพท์ ไอโฟน หนึ่งหน่วย และกระเป๋าหนึ่งหน่วย ต่อมามีคนเก็บโทรศัพท์และกระเป๋าได้ส่งคืนเจ้าของพี่น้อง อันนี้เนาะ สี่เนาะครับ ประเด็นที่สี่คือเวลาประมาณ สองศูนย์สามศูนย์ โมงเนาะ นักศึกษาอายุ ยี่สิบ ปี พักเช่าอยู่ อ่า บ้านนาแก่เมืองไชยธานี นครหลวงเวียงจันทน์ ไล่มาเที่ยวบุญ อ่า พระธาตุหลวงกับหมู่เนาะครับ สามคน ย่างมาฮอดหน้าสภาแห่งชาติบ่อนสายรูปเงาและย่างมาฮอด หน้ารูปปั้นเจ้าไชยเศรษฐาพบว่ากระเป๋าของผู้เกี่ยวถูกแหก ผลเสียหายจำนวนเงิน สามล้านกีบพี่น้อง ตุ้มหูคำห้าหนและ กระเป๋าใส่เงินหนึ่งหน่วยเนาะครับพี่น้อง อันนี้ก็คือเรื่องราวเนาะที่ว่า ถูกอันนั้นคนร้ายพี่น้องแหกกระเป๋าเงินอยู่ บุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะ ก็คือบ่าวนุอยาก บอกเลยพี่น้องคลิปหรือว่าเรื่องราวนี่ก็คือ ตามที่เนื้อฟ้าเนาะพี่น้องที่ว่ามีแม่ตู้คนหนึ่งที่บอกว่าเศรษฐกิจลาวแบบ อ่า ดีนะ แบบว่าบ่มีอิหยังเนาะ ก็คือสะดวกสบายอยู่ บ่มีอิหยังที่ คนลาวจะเดือดร้อนเนาะพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งสภาพเป็นความเป็นจริงเนี่ยนะ มันแบบ ถ้าว่าคนบ่เดือดร้อนพี่น้องมันสิบ่ลักโชคของกันปานนี้บ่เนาะเศรษฐหรือว่าปรากฏการณ์ย่อท้อเห็นแบบโอ้โหเป็นตาย้านเนาะพี่น้องหลายๆคนก็บ่อยากกล้าไปไปแล้วมีการลักเงินลักคำแบบนี้นะพี่น้องมันก็โอ้โหบ่ไหวเนาะ บ่าวนุสงสารก็คือสงสารแม่ตู้อ่าแม่ตู้บ้านบ่าวนุเนาะพี่น้องที่ว่าเดินทางไปตั้งแต่พู้นนะบ้านนอนุเนาะพี่น้องเมืองคงสิโดนแขวงสาละวันนี่นะเป็นผู้อายุห้าสิบสามปีเนาะบ้านบึงกลางเมืองคงสิโดนถือว่าเสียหายหลายอยู่พี่น้องเงินกีบเนาะครับสี่ล้านสามแสนกีบเงินบาท เจ็ดพันสามร้อย บาทเนาะ เจ็ด หก สี่สิบสองเกือบแปดล้านพี่น้องทองคำรูปพรรณอีกสองบาทรวมๆนี่เกือบห้า ห้าสิบกว่าล้านพี่น้องสำหรับเมตูคนแรกเนาะที่ว่าโดนหนักกว่าหมู่เลยอันนี้โอ้โหแบบสงสารเมตูเนาะที่แบบไปแล้วก็โดนแบบนี้บางว่าจะไปเอาบุญเนาะพี่น้องบุญพระธาตุหลวงก็คือบุญใหญ่บุญระดับประเทศเนาะระดับประเทศก็ว่าได้เนาะเพราะว่าเป็นบุญที่คนลาวชาวพุทธแบบไปเพื่อหยังพี่น้องไปเฉลิมฉลองงานบุญอ่าพระธาตุหลวงแล้วก็ไปทำบุญทำทานแหละพี่น้องมันจะมีการตักบาตรสังฆทานเนาะในวันในวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่พี่น้องเมืองเช้าเนาะก็คือมีการตักบาตรถวายสังฆทานแก่พระสงฆ์สามเณรแต่ว่าเรื่องราวมันก็โอ้โหพี่น้องเรื่องราวนี่เนาะแบบบ่อยากให้เกิดแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วเนาะก็คือผลเสียหายพี่น้องสี่รายเนาะอ่ามีลักทรัพย์หนึ่งรายแล้วก็แหกกระเป๋าสามรายถือว่าเป็นข่าวซวยของหลายๆคนเนาะที่ว่าไปเที่ยวบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์แต่ว่าก็คือบ่าวนุอยากเว้าว่าหั้นแหละเกี่ยวกับประเด็นเนาะก็คือมีแม่ตู้คนหนึ่งมาบอกว่าประเทศลาวแบบค่อนข้างว่าเออบ่มีหยังเนาะก็คือสงบเสงี่ยมดีบ่มีอ่าเงินคำยังใช้จ่ายต่างๆเนาะแต่ว่าเป็นหยังมันกลับกันก็คือเห็นปรากฏการณ์ย่อท้อแบบนี้พี่น้องมันก็บ่าวนุว่ามันอืมมันเป็นตาสงสารเขาเจ้าได้พี่น้องคนที่ว่าไปเที่ยวเนาะยังยังยังโดนเรื่องแบบนี้นะพี่น้องทั้งที่ว่าบ้านเรามันก็เศรษฐกิจเนาะแบบโอ้โหค่อนข้างว่าย่ำแย่เนาะยังมาเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้เนาะอันนี้ก็คือความโชคร้ายของแม่ตู้ท่านนี้เนาะพี่น้องแล้วก็หลายๆคนเนาะที่ว่าไปเที่ยวบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์บ่าวนุยังคิดอยากไปเด้อพี่น้องเอออยากไปอยู่ตอนนั้นแต่ว่าคิดไปคิดมาก็คิดที่ค้านๆจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าญ้อนหยังเนาะหนึ่งมาก็คือค่าใช้จ่ายหั้นแหละแต่ละอย่างมันค่อนข้างว่าแพงหลายสำหรับการที่ว่าไปบุญธาตุหลวงพี่น้องแต่น้ำมันรถเนาะก็คือบ่าวนุไปนี่จากปากเซไปเวียงจันทน์เนาะก็ประมาณไปกลับนี่ตกอยู่ประมาณพันกว่าบาทเนาะพี่น้องแต่ค่ารถพันกว่าบาท ไปเช่าอีกอ่าพี่น้องบ้านพักอีกคืนหนึ่งประมาณเกือบ สองสามร้อย เนาะตัวอย่างว่าไปก็ต้องไปประมาณ สามสี่ คืนบวกกันละค่ากินค่าอยู่พี่น้องอาหารก็มีแต่แพงๆอาหารที่เคยขายพี่น้อง หนึ่งหมื่น กีบก็บวกไปแล้วประมาณประมาณ สองหมื่น เนาะน้ำตุกหนึ่งนี่บอกเลยเด้อว่าอยู่บุญธาตุหลวงนี่ประมาณ สองหมื่น กีบพี่น้อง สองหมื่น กีบจากราคาปกติเนี่ย หนึ่งหมื่น พี่น้องคิดเอาอาหารจะคูณสองเบิดเลยเพราะว่าญ้อนหยังเนาะญ้อนว่าการเช่าสถานที่แพงพี่น้องอันนี้บ่บ่โทษแม่ค้าดอกเพราะว่าคือเจ้าอ่าเช่าสถานที่มันก็แพงอยู่แล้วนะแต่ว่ามากลับมาเจอแบบอ่าเรื่องราวนี้เนาะพี่น้องก็คือเราจะบ่โทษแม่ค้าดอกว่าเออขายแพงหรือบ่แพงแต่ว่ามันก็หลายๆเรื่องเนาะบางคนก็ฉวยโอกาสเด้พี่น้องแม่ค้าบางคนเนาะแบบฉวยโอกาสว่าเออเห็นว่าเห็นว่ามีสิทธิ์หรือว่าเห็นว่าค้าขายพี่น้องว่าสถานที่แพงแต่บางคนก็คือฉวยโอกาสอีหลีแบบว่าราคาแบบแพงโคตรโหดเลยแพงเกินไปที่แบบที่แบบราคาบ้านเรามันจะตั้งให้นะจนบ่กล้าไปบ่นุปีกายเนาะไปเที่ยวแบบสิจับเงินซื้อสินค้าต่างๆก็แทบแบบจกกระเป๋าอันนั้นนะพี่น้องแทบบ่กล้าจกกระเป๋าเนาะบั้งกะหลามนะบ่นุบ่นุเคยซื้อพี่น้องบั้งหนึ่งบั้งละร้อย <laughs> คิดเบิ่งเนาะบั้งกะหลามธรรมดานี่บั้งละร้อยโอ้โหแบบจนบ่กล้ากินเลยถามว่าบั้งเท่าใดบั้งละอ่า หกหมื่น กีบพี่น้องก็เกือบร้อยบาทแล้วได้ หกหมื่น กีบจนแบบโอ้โหมนุษย์จนตะลึงเลยว่าโอ้โหคือแพงขนาดนี้เนาะไปบุญธาตุหลวงบ่ว่าจะเป็นอิหยังพี่น้องลูกชิ้นคือกันเนาะลูกชิ้นนี่ก็โอ้โหแบบไม้หนึ่งนี่มีแต่ประมาณ สิบห้าพัน กีบพี่น้อง สิบห้าพัน กีบก็ประมาณเกือบสามสิบบาทนี่แหละไม้ลูกชิ้นไม้หนึ่งอะนะประมาณห้า สามสี่ลูกนี่เนาะไม้หนึ่ง สิบห้าพันคิดเบิ่งเนาะการที่ว่าจะไปบุญธาตุหลวงนี่มันก็โอ้โหแต่ว่าไปแล้วเนาะเห็นหลายๆคนไปเนาะซึ่งว่ามีทั้งอ่ายูทูบเบอร์ทั้งประเทศลาวแหละพี่น้องไปเนาะแล้วก็เห็นบรรยากาศว่าโน่นก็ก็เป็นตาม่วนอยู่เนาะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างว่าค่าใช้จ่ายมันแพงอันนี้นะการจะซื้อสินค้าต่างๆนี่ก็ค่อนข้างว่าสุดยอดเนาะพี่น้องแต่ว่ายังอันนั้นประเด็นนะพี่น้องมันก็ยังแบบเออบ่โน่นยังแบบคิดฮอดแม่ตู้นะที่ว่ายังเว้าว่าประเทศลาวนี่ยังเศรษฐกิจยังคือเก่าเนาะค่าเงินนั่นนี่ยังคือเก่าบ่โนขอเว้าเลยนะว่าถ้าว่าประเทศลาวนี่บ่มีประเทศไทยเนาะพี่น้องแบบบอกเลยว่าถ้าบ่มีประเทศไทยในการช่วยเหลือทางด้านอ่าการรับคนลาวไปทำงานเนาะครับหรือว่าช่วยเหลือด้านต่างๆหั้นแหละบ่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่นพี่น้องเห็นยูทูบเบอร์ทางสะหวันนะเขตบ่เนาะครับที่ว่าอันนั้น ยูทูบเบอร์สายบุญนะพี่น้องที่ว่ารับบริจาคต่างๆเนาะให้คนทุกข์ยากไร้หั้นนะ เห็นแบบโอ้โหแต่ละเคสนี่ก็บางคนนี่ก็แบบแทบบ่มีอิหยังเลยเนาะพี่น้องนี่แหละมันก็ถือว่า ข้อมูลเนาะพี่น้องหรือว่าเรื่องราวที่เราเห็นน่ะนะบ่ฮู้ว่าแม่ตู้ท่านนี้เนาะเพิ่น เพิ่นได้เบิ่งเน็ตอยู่บ่เนาะเพิ่นได้เติมบัตรอยู่บ่หรือจั่งใดเนาะได้เบิ่งช่องทาง YouTube หรือว่าได้ได้เบิ่งข่าวสารอยู่บ่เนาะ การที่ว่าเงินลาวเนาะครับเฟ้อนั่นนี่แล้วก็คนที่ว่าให้ข้อมูลนี่บ่แม่น บ่แม่นว่าคนคนไทยที่เขาเจ้าจะเอาไปเว้าเนาะพี่น้องก็คือทาง ทางองค์การระระดับโลกพี่น้องเพิ่นได้ประเมินเนาะแต่ละปีแต่ละปีจะ จะประเมินว่าเออประเทศใดที่ว่าเงินเฟ้อหรือว่า ค่าครองชีพเนาะพี่น้องเอ่อต่อหัวคนนี่ได้ประมาณใดเนาะครับได้ส่ำใด จึงเป็นประเทศที่ว่าอ่าพ้นพ้นทุกข์หรือว่าเป็นประเทศที่ อ่าไม่ด้อยพัฒนาเนาะพี่น้องถ้าว่า คนอ่าคนลาวเนาะพี่น้องยังได้ค่าแรงส่ำนี้ก็เป็นประเทศที่ ยังติดอ่าในการที่ว่าบ่ทันด้อยพัฒนาเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นข้อมูลของทางอ่าประเทศต่างประเทศพี่น้องที่เพิ่นตั้งไว้เนาะแต่ละประเทศเพิ่นจะประเมินนั่นเอง ซึ่งบ่าวนุก็เข้าใจอยู่พี่น้องการที่ว่า แม่ตู้ท่านนั้นเพิ่นมาเว้าบ่ฮู้ว่าเลาคิดจั่งใดเนาะแต่ว่าในความเป็นจริงก็ตามที่เราเห็นนำกันนั่นแหละเรื่องราวที่ ก็คิดว่าค่าเงินนี่แหละพี่น้องบ่ต้องคิดไปไกลๆดอกบ่ต้องคิดว่าเออ แม่ตู้เลาเว้าก็บางครั้งเลาอาจสิบ่รู้อีหลีหรือจั่งใดแต่ว่าคิดว่า ค่าเงินนี่นะพี่น้องมันมันบ่คงที่แล้วเนาะ เออมันแบบ จากปกติบ่าวนุเห็นคอมเมนต์ของอ่า เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นว่า เพิ่นเคยมาแต่ปีสองพันสิบเจ็ดอ่าสองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ดเนาะค่าเงินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทประมาณ สองแสน ปลายๆพี่น้อง สองแสนเจ็ดหมื่น กีบเนาะแต่ว่ายุคปัจจุบันนี่ก็ สองแสน กับเอ่อยุคปัจจุบันเนาะครับ หนึ่งพัน บาทอยู่ที่ หกแสน กับห้าหมื่น กีบหรือว่า หกหมื่น กีบ บางร้านก็ เจ็ดหมื่น กีบพี่น้องมันก็ ค่อนข้างว่าหนักค่อนข้างว่าสูง คิดมาเป็นนี่นะพี่น้องน้ำดื่มนี่นะจากแต่ก่อนซื้อตุกหนึ่งห้า ห้าหมื่นกีบ อ่าตุกหนึ่งห้าพันกีบเนาะครับขอโทษขออภัยนะตุกหนึ่งห้าพันกีบในยุคปัจจุบันนี่ก็บวกเป็น แปดพัน หรือว่า หนึ่งหมื่น นะพี่น้องมันก็ค่อนข้างว่าทบครึ่งเลยนะ ก็อยากออกมาเว้าเนาะพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องราวที่ว่านี่แหละบุญธาตุหลวงถือว่าเป็นบุญ บุญใหญ่ระดับประเทศเนาะคือแบบ อ่าก็หลายๆคนก็ไปบอกบอกเลยว่า บ่าวนุเคยอยู่เวียงจันทน์แต่ก่อนก็โอ้โหแน่นเนาะครับสถานที่ต่างๆอยู่ บุญธาตุหลวงนี่แบบคนหลายครับพี่น้องครึกครื้นขนาดเนาะแต่ว่า ก็ขอแสดงความเสียใจเนาะพี่น้องนำท่านทุกๆคนเนาะที่ว่าถูก แหกกระเป๋าหั้นแหละพี่น้องถือว่ามันเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างว่า หนักเนาะครับเนาะในสังคมที่แบบบ้านเรา ในยุคปัจจุบันก็คือข้าวยากหมากแพงเนาะพี่น้องก็เกิด อาชญากรรม หลายๆหลายๆล้านเนาะบ่ว่าจะเป็น ลักทรัพย์แต่ก่อนบ่ค่อยเห็นนะพี่น้องเนาะแต่ก่อนบ่ค่อยเห็นบอกเลยว่าแต่คราวบ่าวนุยังน้อยก็บ่ค่อยเห็นปานใดแต่ว่าในยุคปัจจุบันก็แบบ มันแบบหนักเลยพี่น้องบางบ่อนก็ฆ่ากันฟันกันก็มีเนาะแต่ว่าบ่ได้ค่อยออกข่าวเพราะเหตุใดเนาะจึงว่าบ่ออกข่าวเพราะว่า บ้านเรามีแต่ช่องทางเดียวเนาะพี่น้องที่ว่าเฮ็ดข่าวก็คือลาวสตาร์หั้นแหละ ซึ่งมันจะเฮ็ดข่าวตั้งแต่วงในพี่น้อง วงนอกเขาจะเขาจะบ่เฮ็ดดอก มีแต่ข่าวเกี่ยวกับอ่าประเพณีหรืออันนั้นอันนี้เนาะ แต่ว่าข่าวการยิงกันนั่นนี่หรือว่าการฆ่าการฟันกันก็บ่ค่อยเห็น ก็ตามที่เราได้เบิ่งได้เสพข่าวนำกันหั้นแหละ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะก็ประมาณนี้เด้อครับ เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปบ่าวนุเด้อครับสำหรับคลิปนี้เนาะขอลาตัวไปก่อนครับพ้อกันใหม่โอกาสหน้าครับสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย